บันทึกรักหน่วยปราบมารต้าถังตอนที่ 57 พลังแห่งความฝันที่อุทยานหลวง อาไท่ถูกอันลู่ซานพยายามดึงรั้งเอวให้หันมาเขาจึงแสร้งปัดมืออันลู่ซานออก แต่แท้จริงแล้วเขายื่นมือไปจับด้ามกริชที่เสียบไว้หลังเอว อาสือหน้าสยองหัวใจเต้นแรงสุดขีดเมื่อเทียบกับกลุ่มอื่นแล้วกลุ่มของพวกเขาเสี่ยงอันตรายที่สุด เพราะการเผชิญหน้ากับมารฟ้าย่อมไม่ใช่งานง่าย แต่ก็เพียงอาไท่ฉวยแหวนมาได้พละกำลังก็จะพลิกผันแบบฝ่ายหนึ่งลดฝ่ายหนึ่งเพิ่มขึ้นทันที ใต้เท้าเจียตู้ซื่อท่านที่นี่มีคนอยู่นะอันลู่ซานหัวเราะลงลูกคอฉุดอาไท่มากดลงบนเก้าอี้นอนจะแลบลิ้นเลียหน้าอกเขาให้ได้ อาไท่งุนงงตัวเองว่าเครื่องแต่งกายเช่นนี้ยังไม่นับว่าเปิดเผยเนื้อหนังมังสาเท่าสตรีชาวหูด้วยซ้ำ สิ่งเดียวที่โผล่พ้นออกมาก็คือแผงอกขาวผ่องกับกล้ามท้องขึ้นลูกเด่นชัด แต่ดูเหมือนอันลู่ซานจะชื่นชอบการเลียสองจุดนี้ของเด็กหนุ่มมากที่สุด แม้อาไท่จะไม่ใช่เด็กหนุ่มแล้วแต่ยังคงกระตุ้นสัญชาตญาณดิบของอันลู่ซานให้ระเบิดออกมา มุ่งมั่นจะลวนลามเขาโดยไม่เลือกสถานที่ อาไท่ถูกกดทับดึงกริชออกมาได้สำเร็จเขาซ่อนมือที่สั่นระริกไว้ใต้หมอนเผลอสบตาอันลู่ซานที่อยู่บนตัวชั่วขณะที่อันลู่ซานมองมาโดยไม่ให้ตั้งใจ สายตาอาไท่ฉายแววผวาจังหวะเดียวกันนั้นทำอันลู่ซานระแวงขึ้นมาทันทีเขาตะคอกว่าเจ้าเป็นใคร ทหารองครักษ์ต่างหันกลับมาทันควันอาไท่กัดฟันเงื้อกริชขึ้นแทงหน้าอกคนตรงข้าม อันลู่ซานรู้ตัวว่าเป็นมือสังหารก็บีบคออาไท่อย่างแรงจนกระดูกคอแทบแหลก ส่วนมืออีกข้างก็คว้ากริชที่พุ่งมาที่หน้าอกแล้วบิดนิ้วโป้งขึ้นหันปลายกริชตรงชูเงื้อชูเหนือศีรษะแทงลงไปอาไท่เบิกตากว้างมุมปากหยักขึ้นเล็กน้อยสายลมแรงพัดมาหอบกลีบดอกไม้ทั่วอุทยานปลิวว่อน อาสือหน้าชยงยกมือขึ้นขยับนิ้วก้อยนิ้วนางนิ้วกลางนิ้วชี้ไล่เป็นลำดับส่งมีดบินคมกริบที่เพียงเส้นผมถูกเป่าผ่านก็ขาดสะบั้น ผ่านเหล็กง่ายดายเหมือนดั่งดินเหนียวมาถึงหน้านิ้วโป้งและเหวี่ยงข้อมือหมุนมีดบินพุ่งออกไปอานุซานเห็นสีหน้าของอาไท่ก็ชะงักงัน มีดบินพุ่งมาจากข้างหลังเป็นรัศมีโค้งสีเงินแฉลบผ่านนิ้วโป้งเขาไปปักบนเสาอย่างไร้สุ้มเสียง พริบตาเดียวนิ้วโป้งอันลุซานก็เลือดพุ่งกระฉูดข้อนิ้วด้านบนรวมถึงแหวนกระเด็นออกมาพร้อมกัน อันลุซานส่งเสียงร้องโหยหวนมือขวาผละออกจากลำคออาไทไปคว้าแหวนที่ลอยกลางอากาศคาดไม่ถึงว่าอาสือหน้าสยงจะปามีดบินมาอีกเล่ม ลอยมาทางนิ้วที่ขาดและกระทบบนแหวนเปลี่ยนทิศทางไปพอดีพอดีอาไทอดทนรอมาตั้งนานก็เพื่อจังหวะนี้เขาดึงตัวออกมาถลาไปชักมีดปักอยู่บนเสาแล้วโจมตีอันลุซานซ้ำเป็นมีดที่สามมีดเล่มนั้นพุ่งตรงไปเสียบดวงตาข้างขวาของอันลุซานเขาคำรามอย่างบ้าคลั่งอีกครั้งจากนั้นอาไทก็คว้าแหวนยังตกไม่ถึงพื้นอย่างว่องไวสุดขีดอาสื่อหน้าสยองตะโกนด้วยภาษาเปอร์เซียว้าว very good อาไทคว้าแหวนไว้ได้ทั้งหมดนี้เกิดขึ้นในเวลาเพียงชั่วอึดใจเวลานี้เองฐานองครักษ์ครูกันมาอาสื่อหน้าสยองปาของออกมาเป็นชิ้นที่สามแล้วอาไทตะโกนขึ้นไปบนพนักเก้าอี้ คนนั้นต่างนึกว่าอาสือหน้าสยองจะปามีดบินมาอีกจึงรีบเข้ามาปกป้องอันลุซานว่าของชิ้นที่สามปามันนั้นกลับเป็นแผ่นหูหยกสีเขียวมรกตแผ่นหนึ่งมันลอยข้ามหัวอันลุซานไปถูกอาไทคว้าไว้ แผ่นหูมีลักษณะเป็นแผ่นแบนๆเรียวยาวความยาวประมาณ2 ฉือขุนนางมักใช้จดบันทึกตอนเข้าประชุม วิชาการว่างานราชการ กระดาษสีเงิน อาไทสะบัดแผ่นหูกลายเป็นพัดเทพวายุเขาสยะยิ้มทีหนึ่งแล้วเดินพลังวิเศษใส่ในตัวพัดทันใดนั้นมีเสียงอึกกระทึกครึกโครมมรสุมพัดขึ้นมาในเขตอุทยานหลวงจนอิฐหินกระเบื้องปลิวว่อนและหอบร่างฐานทั้งหมดลอยออกไป ไปอาไทได้แหวนมาอยู่ในมือแล้วก็กระโจนออกไปจากอุทยานหลวงพร้อมกับอาสือหน้าสยงมีเสียงร้องโหยหวนด้วยความเจ็บปวดและสิ้นหวังอานุสันตามหลังทั้งสองวิ่งมาถึงตรอกเล็กนอกเขตพระราชฐานอาไทหันกลับไปดูพรางถามว่าไม่ตามมาเหรอทำไมล่ะอาสือหน้าสยงเองก็จนความคิดตัวอ้วนเกินก็เลยตามไม่ทันมั้งคงไม่ใช่ของปลอมหรอกนะอาไทมาเกิดความคิดหน้าหวาดหวั่นขึ้นทันทีก้มหน้าโยนนิ้วอันลุซานทิ้งไปและหยิบแหวนพื้นเลือดขึ้นมาพิจารณาดูทันใดนั้นเองในวังมีเสียงระเบิดขึ้นมาเมฆดำแปรรูปร่างเป็นกะโหลกปีศาจแผดเสียงพรางโฉบข้ามกำแพงวางเคลื่อนมาหาพวกเขานั่นไงล่ะหนีเร็ว อาสือหน้าจงร้องบอกอาจให้ใจหายว่าพันหลังออกวิ่งพร้อมกับคู่หู ในตรอกที่ก่อด้วยหินและอิฐที่ร้อนเผาใต้ดวงตะวันโม่รึเกินกับลู่สวีต่อสู้สุดแรงจนเหงื่อท่วมตัวกลายเป็นเงาสองสายสีดำและขาวตวัดพันเกี่ยวอยู่ด้วยกันโม่รึเกินคาดไม่ถึงลู่สวีรับมือยากถึงขนาดนี้หากทุ่มพลังสุดตัว ลู่สวีย่อมอยู่รอดใต้มือเขาได้ไม่เกิน10กระบวนท่าทว่าลู่สวีทุ่มพลังต่อสู้กับเขาเสียที่ไหนเด็กหนุ่มใช้วิธีต่อสู้ความเร็วด้วยความเร็วสกัดทางโม่รุเกินยังแทบขยับตัวไม่ได้และหน่วยปราบมารเองโม่รุเกินก็ถือว่าเป็นพลธนูที่มีความเร็วสูงอาจจะเหนือกว่าหลี่จิงหลงด้วยซ้ำแต่พอมาเจอลู่สวีเขากลับสำแดงบางกระบวนท่าไม่ได้เลยทุกจุดที่ฝ่ามือเขาแทงไปล้วนถูกลู่สวีชิงโจมตีก่อนบางครั้งโม่หรือเกินก็ถอยหลบไม่ทันจนถูกลู่สวีตบเข้าที่หน้าเสียงดังพี่พอโม่หรือเกินหัวเสียลู่สวีถอยกลับไปทันทีแววตาแฝงรอยยิ้มเยาะแต่หอบหายใจไม่หยุด บัดซบจังเลยโม่หรือเกินสะบัดและพุ่งตัวไปข้างหน้าลู่สวีทะยานหนีทั้งสองไต่กำแพงรุกไล่กันในตรอกเล็กผัวเมียทะเลาะกันท่านช้าเกินไปแล้วลู่สวีพูดเยาะหยันโม่หรือเกินโต้กลับอย่างไม่ยอมแพ้เจ้าจะทนได้อีกสักกี่น้ำลู่สวีรู้ดีว่าตนคงวิ่งห่อเต็มกำลังเช่นนี้ได้อีกไม่นานนักยิ่งตอนนี้เริ่มมีอาการเหนื่อยล้าโม่หรือเกินมองเขาออกว่าเขาไม่ทางประคองต่อได้หากคราวนี้เร่งขึ้นมาย่อมตามทัน ลู่สวีดีดตัวตีลังกาบนกำแพงย้อนผ่านไหล่โม่หรือเกินและยืมแรงยามตกลงบนพื้นสับมือใส่ท้ายทอยเขาหากฝ่ามือนี้ฟาดโดนเป้าโม่หรือเกินอาจหมดสติในทันทีน่าเสียดายโม่หรือเกินคาดเดาไว้แล้วว่าเขาต้องใช้กลยุทธ์ปิดฉากเร็วและอาจเปลี่ยนวิธีสู้ในเวลานี้จึงเตรียมพร้อมไว้ก่อน หันกลับมาคว้ามือลู่สวีไว้และผลักเอาไว้จนร่างหมุนคว้างลู่สวีไม่ทันตั้งรับถูกเหวี่ยงไปยังกำแพงฝั่งตรงข้ามขณะกำลังคิดว่าจะถูกกระแทกจนกระอักเลือดนั่นเองแผ่นหลังก็ชนเข้ากับบานหน้าต่างทะลุเข้าไปที่ชั้นสองของบ้านหลังหนึ่ง จากนั้นโม่รุเกินดีดเท้าพุ่งเข้ามาในหน้าต่างประหนึ่งลูกศรหลุดจากแหล่งลู่สวีล้มไม่เป็นท่าแต่กลับตอบสนองว่องไวยิ่งจังหวะที่ชนเข้ามาก็รวบรวมพลังส่งตัวหมุนตัวกลางอากาศสึกเท้าไปข้างหลังเอียงตัวด้านข้างกวาดลมหมุนในความว่างเปล่าจังหวะโม่ระเกินตามเข้ามาปะทะกับขาพายุหมุนของลู่สวีถูกถีบยอดอดกระเด็นไปชนฉากบังลม จากนั้นฉากก็เอนล้มลงทับมาใส่ตัวเขาอู้หูเศษกระเบื้องแตกร่วงใส่เต็มตัวโม่ระเกินกลุ่ม เลือดไหลข้างหน้าผากเขาไม่โกรธเคืองแต่กลับหัวเราะ ไม่ได้เล่นสนุกอย่างนี้มานานแล้วท่านไปเรียนการต่อสู้มาจากใครลู่สวีหอบหายใจขณะเข้าไปหาโม่ฤเกินเรียนรู้เองโม่ฤเกินตอบเสียงเย็นชาจากนั้นก็กระแทกหลังกับพื้นอย่างแรงจนเศษกระจกและไม้ทับตัวกระเด็นออกไปเขาถลายตัวไปข้างหลังและกวาดเท้าเป็นวงส่งเศษซากปรักหักพังพุ่งใส่ลู่สวีไม่เห็นจะเหมือนเลยลู่สวีย่อตัวลงแล้วสับขาสองก้าวกระโดดขึ้นสูงหลบเลี่ยงเศษซากได้อย่างง่ายดายเมื่อระเกินโผลเข้ามาซัดหมัดต่อทันทีชั่วพริบตาเดียวลู่สวีก็ตีลังกาเท้าชี้ฟ้าพลิกกลับมายืนตรงหน้าโม่ระเกินณโม่ระเกินก้าวขึ้นขั้นหน้าใบหน้าทั้งสองบรรจบกันลู่สวีแตะจุมพิษริมฝีปากโม่ระเกินแผ่วเบาราวกับแมลงปอแตะผิวน้ำชั่วขณะสัมผัสริมฝีปากภาพเหตุการณ์ต่างๆก็ปรากฏขึ้นในหัวราวกับโคมมาวิ่ง มู่รึเกินได้รับบาดเจ็บนอนอยู่ในถ้ำลึกกวางตัวผู้ที่เรืองแสงอ่อนก้มหน้าลงมาแตะริมฝีปากเขาอย่างแผ่วเบาริมบ่อน้ำแร่กลางป่าเขาโม่รึเกินในวัยเด็กยืนอยู่ในน้ำชำระล้างคราบเลือดและบาดแผลโดยมีกวางตัวผู้ยืนดูเขาอย่างเงียบเชียบที่ริมบ่อน้ำค่ำคืนจันทร์เพ็ญหมาป่าสีเทานำฝูงส่งเสียงหอนยาวให้กับดวงจันทร์บนยอดเขาสูงในหมู่เขานั้นกวางขาวตัวหนึ่งยืนอยู่อย่างเงียบงันริมฝีปากพระจากการจังหวัดที่ลอยข้ามศีรษะเขาลู่สวีเหวี่ยงมือออกไปตบหน้าฝ่ายเสียงดังเพี้ยชัดเจนเจ้าโม่ระเกินตะคอก ลู่สวีหันตัวกลับไปโม่ระเกินสับมือขวาเหวี่ยงมือขวาสับมือซ้ายเหวี่ยงมือขวาลู่สวีเอียงคอหลบพลางรับการโจมตีแต่ละพลาดในกระบวนท่าที่สองถูกโม่ระเกินตบหน้าเข้าอย่างจังนี่แน่ลู่สวีเอ๊ะแก้แค้นและตบข้าไงล่ะโม่ระเกินโจมตีรัวหนักพลางตะโกนอย่างโกรธเกรี้ยวลู่สวีทำลายกระบวนท่าโม่ระเกินอย่างว่องไวประหนึ่งพายุ นั่นเป็นการลงโทษที่ท่านจับตัวเฟิงช้างชิงโม่ระเกินตะคอกว่าข้าจะฆ่าเขาด้วยคนที่ท่านอยากฆ่ามีมากเกินไปแล้วการฆ่าคนบริสุทธิ์ไม่ใช่นิสัยที่ดีเลยนะดาวจรัสแสงลู่สวีพูดเสียงนิ่งเขาตั้งรับแล้วอาศัยแรงอีกฝ่ายซัดโม่ระเกินกระเด็นไปก่อนถอยออกนอกหน้าต่างพร้อมถีบบานหน้าต่างลอยมาใส่โม่ระเกิน โลกมนุษย์ก็เป็นเช่นนี้แหละโม่ระเกินยกเท้าเตะบานหน้าต่างพังกระจายและรีบไล่ตามลู่สวีออกไปต่อสู้ระยะประชิดอีกครานั่นคือสงครามลู่สวีตวัดใส่แก้แค้นให้สงครามท่านจะต้องไล่ตามไปจนถึงเมื่อไหร่ นั่นคือการสังหารหมู่โม่ระเกินตะคอกกลับลู่สวีเริ่มอ่อนแรงแล้วเขาป้องกันตัวกันหอบหายใจไม่หยุดและแล้วโม่ถูกโม่ระเกินถีบหน้าอกกระเด็นไปที่บันได ปล่อยวางบ้างเถอะลู่สวีพูดชีวิตเป็นเพียงที่พักแรมไม่อะโม่ระเกินโฉบตัวไล่ตามพลางพูดอย่างไร้น้ำใจ จากนั้นเขาหันตัวไปด้านข้างร่างสูงโปร่งกระโจนข้ามอากาศทุ่มตัวศอกใส่ลู่สวีลงไปซะลู่สวียึดราวบันไดเหวี่ยงตัวหมุนด้วยท่วงท่าที่ไม่น่าเชื่อทำให้โม่รุเกินโถมใส่ความว่างเปล่าพริบตาเดียวลู่สวีก็ถลากลับเข้ามากระแทกใส่โม่รุเกินจากข้างหลังเต็มแรงเสียงโครมดังสนั่นบันไดไม้ทรุดถล่มลงไปด้วยแรงของทั้งคู่เมื่อรุเกินกับลู่สวีตกลงไปชั้นล่างแล้วมีเสียงน้ำดัง ชั้นล่างของบ้านแห่งนี้คือบ่ออาบน้ำที่มีไอน้ำคละคลุ้ง เวลานั้นบ้านเรือนแต่ละหลังในฉางอันล้วนว่างเปล่าเพราะชาวบ้านออกไปรับเสด็จที่ว่าต้าฉือเอินกันหมด ที่วัดต้าฉือเอินกันหมดในบ่ออาบน้ำมีน้ำร้อนไหลลงมาจากทุกทิศทางทั้งเจ้าเจียกลีบกุหลาบและเครื่องหอมที่ผสมอยู่พุยไอส่งกลิ่นหอมมาอย่างต่อเนื่องเมื่อฤเกินล้มหงายทั้งสองต่างสำลักน้ำไปและอึกเสื้อผ้าเปียกโชกแนบร่างลู่สวีโผไปซัดเขาจนน้ำกระเซ็นโม่ฤเกินเหวี่ยงตัวเบาๆผลักลู่สวีลงไปในบ่อ ลู่สวีกำลังจะลุกขึ้นมาโม่ระเกินเข้ามากดหัวเขาเอาไว้ลู่สวีหายใจพ่นฟองออกมาเป็นสายในน้ำอุ่นแต่ยังโถมเข้ามากอดเอวเขาได้แล้วใช้ท่าทุ่มม้าแบบมวยปล้ำนอกด่านเหวี่ยงเขาล้มลงยึดข้อต่อทั้งเข่าศอกและเอวของศัตรูไว้โดยสมบูรณ์ไม่ปล่อยอีกฝ่ายมีช่องให้ดิ้นหนีแม้ท่านี้จะไม่ทำให้ศัตรูบาดเจ็บและไม่มีประโยชน์มากเท่าใดนักแต่ยามต่อสู้ใต้น้ำกลับทางทั้งสองคนจมอยู่ในน้ำด้วยกันโม่ระเกินดิ้นรนสุดแรงแต่ยังถูกลู่สวีที่แนบชิดหลังยึดไว้ใต้น้ำจากนั้นรอบด้านเกิดความเปลี่ยนแปลงอย่างน่าพิศวงบนตัวลู่สวีคล้ายกับมีสายใยบางๆนับไม่ถ้วนกำลังแทรกซึมก็ในแผ่นอกของโม่ระเกิน นั่นคือพลังแห่งฝันของกวางขาวโม่ระเกินพรรณนาขึ้นมาขณะทั้งสองปะทะกันก่อนหน้านี้ดูเหมือนลู่สีออกกระบวนท่ารวมไม่หยุดพลังวิเศษแผ่ออกมาช้าๆเส้นสายนับหมื่นยึดโยงทั่วร่างเขาจนเหมือนกับหุ่นกระบอกชีพจรทั่วร่างเชื่อมต่อไว้กับพลังวิเศษซึ่งล้วนรวมอยู่ที่สองมือ ยามนี้สองมือนั้นกำลังกอดคอโม่หรือเกินแน่นมือสองข้างช้อนทับโอบร่างเขาอยู่เสียงดังพร้อมแสงขาวระเบิดขึ้นมาในบ่อน้ำแต่เพียงแป๊บเดียวก็กลับสงบลงทั้งสองค่อยๆลอยขึ้นในบ่อน้ำโดยไม่ไหวติงพร้อมกับที่ถูกลู่สีนำเข้าในห้วงฝันอันยิ่งใหญ่ฉากหนึ่งข้าจะมอบความอบอุ่นยามทิวาให้เจ้าสิ้นเสียงโม่ระเกินถอนฝ่ามือออกจากหน้าผากลู่สวีลู่สวีลืมตาขึ้นมาอย่างเชื่องช้าประสานสายตากับโม่ระเกิน ใต้กำแพงเมือง โม่ฤเกินคุกเข่าข้างหนึ่งเพ่งมองลู่สวีอย่างแปลกใจ ลู่สวีโผเข้ากอดคอเขาแล้วตะโกนว่าท่านมาได้สักทีนะ โม่ฤเกินงุนงงไปชั่วขณะเอ่ยตอบว่าว่าไงนะจะพูดอะไร ลู่สวีกอดเขาไว้แน่นโดยไม่สนอย่างอื่นข้าจะมอบความสงบยามราตรีให้เจ้าเขากระซิบข้างหูโม่ฤเกิน สองกายร่างเป็นแสงสว่างกระจายเป็นจุดแสงท่ามกลางค่ำคืนหนาวเหน็บที่หิมะปลิวว่อนก่อนจะอันตรธานหายไป บริเวณหน้าด่านเจียอี้ โม่ฤเกินกับลู่สวีหมอบซุ่มอยู่ในพงหญ้าขณะมองหมีตัวหนึ่งที่อยู่ห่างออกไปโม่ฤเกินดันเข่าขึ้นมาพลางบอกลู่สวีว่าอย่าส่งเสียงนะ ลู่สวีคุกเข่าอยู่ข้างหลังโม่ฤเกินยื่นมือไปเกาะเอวเขาไว้พลางแนบหน้าชิดแผ่นหลังเขาเจ้าทำแบบนี้ข้ายิงธนูไม่ได้โม่ฤเกินบอก เสียงสวบสาบดังขึ้นในป่าลึกโม่ฤเกินบ่นว่าเห็นไหมล่ะหนีไปแล้วไหนบอกมาสิว่ามื้อเย็นจะกินอะไรกันลู่สวีหัวเราะแหะแหะแหะ ลึกเข้าไปในภูเขาเทียนไทโม่ฤเกินเดินนำอยู่ข้างหน้าในขณะที่ลู่สวีเดินตามหลังอย่างเบื่อหน่ายและอารมณ์หนักอึ้ง ข้ามาล่าสัตว์ที่นี่บ่อยๆ โม่ฤเกินบอกเป็นไงบ้างล่ะ บอกตามตรงเลย น่าเบื่อ ลู่สวีพูดไปเรื่อยเปื่อยก็ได้ก็ได้ โม่ฤเกินพูดอย่างจนใจงั้นเจ้าอยากไปไหนล่ะ ลู่สวีบุ้ยใบ้เขาเดินต่อไป โม่ฤเกินรู้สึกหมดกำลังใจไม่ใช่น้อยจนกระทั่งมาถึงบริเวณลึกที่สุดของหุบเขาลู่สวีก็อุทานว้าวโดยไม่รู้ตัวที่แห่งนี้เป็นต้นกำเนิดของแม่น้ำเจียงหลิงมีน้ำตกไหลสู้ซ่าสระน้ำเขียวมรกตใสแจ๋วจนเห็นก้นธารสะท้อนแสงอาทิตย์ระยิบระยับราวกับอัญมณีทั้งสองปลดเปลื้องเสื้อผ้าลงไปแช่ในน้ำตัวล่อนจ้อนโม่ฤเกินบอกลู่สวีค่อยเดินลงมาในสระแต่ลู่สวีไม่เคยว่ายน้ำมาก่อนจึงตื่นเต้นตัวสั่นโม่ฤเกินช่วยปลอบว่าช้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 าไม่ต้องกลัวข้าไม่ปล่อยมือหรอก ทั้งสองคนดำผุดดำว่ายอยู่ในธาราลู่สวีไปได้ไม่กี่ทีก็โผล่เข้าใส่โม่ฤเกินน้ำกระเซ็นเต็มหน้าโม่ฤเกินหัวเราะ <laughs> ชอบใจ หัวเราะอะไรเหรอลู่สวีถามเหมือนหมาเลยโม่ฤเกินบอกลู่สวีเงื้อหมัดจะต่อยอีกฝ่ายแต่ก็ทรงตัวในน้ำไม่ค่อยอยู่เกือบจะหน้าคว่ำสำลักโม่ฤเกินรีบเข้าไปพยุงเขาไว้พลางใช้แขนอีกข้างว่ายไปที่ริมสระลู่สวีไม่เคยใกล้ชิดกับคนอื่นในสภาพเปลือยกายร่อนจ้อนแบบนี้มาก่อน จึงทำรู้สึกประดักประเดิดขึ้นมาจากนั้นไม่นานทั้งสองก็พาออกจากกันเองโดยไม่ต้องบอก ช่วงราตรีตะเกียงหน่วยปราบมารยังคงสว่างอยู่ลู่สวีลองเสกเขากวางทิพย์ขึ้นมาเขากวางถูกตัดและตอนนี้เหลือเพียงท่อนสั้นๆโม่เหลือเกินนั่งมองอยู่ข้างๆพลางเปล่งแสงที่ฝ่ามือมาช่วยรักษาแผลให้เขาลู่สวีเห็นแววสงสารดวงตาอีกฝ่ายก็เบี่ยงตัวหลบไม่ให้ดูอีกจากนั้นบอกเขาออกไปเพราะตนจะเข้านอนแล้ว ช่วงกลางดึกโม่เหลือเกินรู้สึกว่ารอบๆตัว เปล่งแสงเรืองอ่อนทั่วทั้งหน่วยปราบมารเต็มไปด้วยจุดแสงสีขาวลอยละล่องเขารู้นั่นก็คืออิทธิฤทธิ์ของลู่สวีทุกๆค่ำคืนลู่สวีจะสำแดงพลังกวางขาวออกมาเพื่อหวังจะช่วยสหายทุกคนหลับฝันดี เขาเดินย่องออกไปเห็นลู่สวีที่ไม่ใส่เสื้อท่อนบนนั่งขัดสมาธิอยู่ที่ระเบียงทางเดินสองมือปลดปล่อยรัศมีอยู่หน้าลำตัวคล้ายกับจะแปลงรูปอะไรบางอย่างซ้ำไปซ้ำมาโม่เหลือเกินส่งเสียงเรียกลู่สวี ลู่สวีประกบมือเข้าหากันทันทีหุบแสงลูกนั้นกระจายเป็นจุดแสงแตกซ่านไปในความมืดอย่างอ่อนโยนท่าทางเขาดูไม่เป็นธรรมชาติขณะหันกลับมามองหน้าโม่เหลือเกินทำไมท่านยังไม่นอนข้างนอกอากาศหนาวไม่ใส่เสื้อแบบนี้เดี๋ยวเป็นหวัดเอาหรอกโม่เหลือเกินเอ่ยลู่สวีก็ เขายกมือกุมหน้าผากเดินเข้าห้องไปและดึงประตูปิดเสียงดังตุ้ม โม่เหลือเกินก็งง ข้านึกว่าหมาป่าสีเทากับกวางขาวจะ featuring ท่านมีอะไรก็พูดมาตรงๆเถอะหงจิ้นพูดถูกแล้วถึงเป็นแบบนั้นไม่ได้เป็นพี่น้องกันเถอะข้ากับเขาก็เป็นพี่น้องที่ดีต่อกันอยู่แล้วท่านคิดมากเกินไปแล้วละเจ้าหมาป่าโง่ข้าหมายถึงข้ากับเจ้าหาตอนแรกข้าคิดหมาป่าสีเทากวางขาวควรจะเป็นสามีภรรยาก็เลยอย่าหาว่าข้าเสียมารยาทเลยนะข้าไม่ดีเอง นั่นเป็นเรื่องธรรมดาอยู่แล้วข้าไม่เคยชอบท่านเหมือนกัน งั้นก็ดีแล้ว ลู่สวีข้าไม่เคยคิดอะไรเลยเถิดกับเจ้าช่างน่าแปลกใจจริงภายในห้องโรงเตี๊ยมหลันหลิงสีอัมพันธ์โม่เหลือเกินนอนอยู่บนเตียงท่ามกลางความเงียบลู่สวีเอื้อมฝ่ามือมาวางบนหน้าผากเขาแผ่วเบาพูดเสียงต่ำว่าข้าจะมอบความสงบยามราตรีให้เจ้าเขานึกถึงคาถาโม่เหลือเกินปลุกเรียกสติเขาขึ้นมาวันนั้นเช่นเดียวกันเขาวางมือบนหน้าผากตนพูดอย่างเคร่งขรึมข้าจะมอบความอบอุ่นยามทิวาให้เจ้า ภาพในความทรงจำโม่เหลือเกินในวัยเยาว์แผ่นอนแผ่อยู่ในถ้ำภูเขาพลางหอบหายใจไม่หยุด เนื้อตัวเขาเต็มมาด้วยบาดแผลสะบักสะบอมแผลเก่ายังไม่ทันหายแผลใหม่ก็เพิ่มมาเสื้อผ้าเขาขาดรุ่งริ่งแทบเหลือชิ้นดีนานแล้วเหมือนคนป่าที่ร่อนเร่ในป่าเขาลำเนาไพรใช้ชีวิตกับเหล่าสัตว์ ผิวหนังของเขาหยาบกร้านและสกปรกผมเผ้าพันกันเป็นก้อนบาดแผลในมือเนื้อแดงที่ยังไม่สร้างขึ้นมาใหม่กวางตัวผู้ เรืองแสงย่างกรายเข้ามาจากปากถ้ำสองเขาโน้มนำประกายแสงดาวโม่ระเกินเงยหน้าขึ้นมองด้วยแววตาประหลาดใจจ้องมองเงาของกวางตัวผู้แสงขาวหุบลงกลายเป็นเด็กหนุ่มร่างเปลือยเปล่าผิวพรรณขาวสะอาดรูปร่างงดงามเด็กหนุ่มทำสัญญาณมือให้เขาเงียบชั่วพริบตาโม่ระเกินพลิกตัวขึ้นมาคว้าคอลู่สวีกดลงไปบนพื้นกลิ่นอายตัวผู้แข็งแกร่งแผ่ออกมาทั่วกายโม่ระเกินคล้ายกับสุนัขป่าในช่วงเป็นสัตว์ที่หอนไปทั่วและพยายามจะขย้ำเหยื่อระบายความอัดอั้น ลู่สวีเพียงแต่มองตาเขานิ่งๆจากนั้นไม่นานโม่ระเกินก็คำรามกราดเกี้ยวดึงก่อนลงก้มลงไปกัดข้างคอลู่สวีจมเขี้ยวชุบ ลู่สวีไม่เพียงไม่ดิ้นรนซ้ำยังยกมือกอดคอโม่ระเกินเอาไว้แผงอกแผงไหล่กว้างแข็งแรงเขี้ยวสุนัขคมกริบจงลงไปข้างคอลู่สวีเลือดหอมหวานหลั่งรินเข้ามาในปากกลิ่นอายจากผิวของลู่สวีทำให้เขารู้สึกตัวในทันใดว่าเมื่อร่างตนเกิดการตอบสนองขึ้นมา โม่ระเกินหายใจหนักหน่วงเขาพระออกจากลำคอของลู่สวีเหมือนอย่างในความฝันครั้งหนึ่งในคืนนั้นที่หมาป่าสีเทาขย้ำเนื้อเด็กหนุ่มอย่างไร้ปราณีเขาจุมพิษที่ซอกคอของลู่สวีและแล้วบาดแผลก็สมานคืนกลับมาอย่างรวดเร็วเหลือเพียงรอยช้ำสีแดงจางๆลู่สวีกอดคออีกฝ่ายพลางเอียงหน้าขึ้นมาจูบจากนั้นโม่รึเกินก็ปลดเปลื้องสายรัดเอวคว้าสองมือของลู่สวีท้ายทอยกดลงกับพื้นและจ้วงจูบขบเม้นไปตามแนวไหปลาร้าราวกับราชาม้าป่าไซผลก่อนสมสู่พยายามชำแรกมาในกายเขาอย่างหนักหน่วงมีเท่านี้ละลู่สวียกฝ่ามือออกจากหน้าผากโม่รึเกินและพูดอย่างไม่สะดวกใจนักนั่นความทรงจำเหรอโม่รึเกินพูดยิ้มแย้มที่จริงข้าก็ไม่มีความทรงจำมีค่ามากเท่าไหร่หรอกแต่ถึงสุดท้ายท่านก็ยังคงไม่รู้โม่รึเกินลุกพรวดมานั่งในโรงเตี๊ยมหลันหลิงสีอัมพันแล้วก็ร้องเสียงหลงกางเกงเปียกชื้นเป็นวง ลู่สวีลุกออกจากข้างเตียงอย่างเก้อเขินท่านปล่อยออกมาตั้งนานแล้วลู่สวีว่าโม่ระเกินหน้าแดงก่ำคว้าหาผ้ามาเช็ดจ้าระวันพลางตะโกนว่าลู่สวีลู่สวี ลู่สวีพิงตัวกับบันไดหายใจแรงก้มหน้ามองร่างกายตัวเองชั่วขณะนั้นไม่อาจสงบใจลงได้เลย เจ้าผนึกชนวนอะไรในความฝันของข้านะตอนออกเดินจากโรงเตี๊ยมในวันนั้นโม่ระเกินยังตั้งใจเอ่ยถามลู่สวีโดยเฉพาะก็เรื่องธรรมดาทั่วไปลู่สวีตอบโม่ระเกินทำสีหน้าสลดก้มตัวออกแรงดันรถเข็นแล้วพูดเรื่อยเปื่อยว่า ตั้งแต่เจ้าติดตามข้ามาดูเหมือนจะมีความสุขได้แค่ไม่กี่วันรู้อย่างนี้ตอนแรกพาเจ้าไปเที่ยวที่สนุกกว่านี้เยอะๆก็ดี ลู่สวีนั่งอยู่บนขอบ รถเข็นบรรจุไหสุราก้มหน้าหันหลังให้โม่เหลือเกิน ยามสายัณที่ทิวาราตรีบรรจบกันลู่สวีเปล่งแสงที่มือให้เป็นลูกกลมลอยไปมาวันนั้นข้าเห็นความฝันของหงจิ้นลู่สวีพูดโดยไม่หันหน้าไปข้าก็รู้ว่ายามคนเราพบเจอกันอยู่ด้วยกันก็มักเป็นเรื่องเล็กน้อยทั่วไปไม่เป็นชิ้นไม่เป็นอันจะต้องยิ่งใหญ่อลังการไปทำไมเหนื่อยโม่เหลือเกินเลิกคิ้วข้างหนึ่งอย่างน่าดูแลยิ้มร้ายถ้าหากเจ้าปลุกข้าไม่ตื่นจะทำอย่างไร ตื่นสิลู่สวีพูดยังไงจ้างซื่อก็กลับมาข้าอยากให้เจ้าเป็นคนเรียกข้าโม่เหลือเกินพูดยิ้มยิ้มปลดผนึกออกไปข้าตื่นขึ้นมาเองลู่สวีไม่รู้ว่าโม่เหลือเกินแค่หยอกเขาหรือว่าจริงจังโม่เหลือเกินเข็นรถโยกไปโยกมาบนถนนหินส่วนลู่สวีก็กระเพื่อมขึ้นลงไปตามแรงรถถ้าเรียกแล้วไม่ตื่นจริงๆเจ้าก็ไม่ต้องห่วงข้าข้าคาดได้เลยโม่เหลือเกินเอ่ยต้องตื่นสิลู่สวีพูดเยี่ยมพูดไม่รู้เรื่องแล้วหรือไงโม่เหลือเกินหัวเราะกับตัวเองลู่สวีพูดต่อว่าถึงจะปลุกไม่ตื่นข้าก็ไม่ฆ่าท่านหรอกอย่างมากตบหน้าท่านหลายๆทีก็ตื่นแล้วแค่ตบอย่างเดียวหรือโม่เหลือเกินพูดต่อท่านยังให้ข้าทำอะไรอีกลู่สวีพูดหน้านิ่ง โม่เหลือเกินเห็นลู่สวีเอาแต่หันหลังให้ตนสองมือเปล่งแสงปั้นไปปั้นมาไม่รู้ว่าเล่นอะไรอยู่จึงชะโงกหน้าไปมองอย่างอยากรู้นี่คืออาคมอะไรหรือลู่สวีไม่ตอบประกบมือเก็บลำแสงกลับไปก่อนพูดว่าถึงแล้วเขากระโดดลงจากรถได้เดินเข้าไปในตรอกโม่เหลือเกินเบิกตากว้างนิ่งเงียบไปนานในจนในสุดก็ก้าวเท้าไปยังประตูของจวนค่ายทหารอันซี จบตอน